หญ้าลูกข้าวคืออะไร ต้นหญ้าลูกข้าวมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Spermacoce ocymoides Burm.f มีชื่อพ้องทางวิทยาศาสตร์ว่า Borreria laevicollis Miq Ridl จัดอยู่ในวงศ์เข็มหรือ RUBIACEAE ต้นหญ้าลูกข้าวจัดเป็นไม้ล้มลุกลำต้นมีลักษณะตั้งตรง สูงได้ประมาณ 15-40 เซนติเมตร พบขึ้นในพื้นที่เปิดโล่งและตามพื้นที่น้ำขังแฉะ ใบต้นหญ้าลูกข้าว ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงตรงข้ามกันเป็นคู่ๆลักษณะของใบเป็นรูปใบหอกหรือรูปขอบขนานแกมใบหอกใบมีขนาดกว้างประมาณ 1-2 เซนติเมตรและยาวประมาณ 3-6 เซนติเมตรแผ่นใบเป็นสีเขียวส่วนเส้นใบเป็นสีม่วงแกมน้ำตาลมีขนเล็กน้อยทั้งสองด้านหูใบจะอยู่ระหว่างก้านใบ ดอกต้นหญ้าลูกข้าวออกดอกเป็นช่อตามซอกใบ ดอกย่อยมีจำนวนมากเรียงตัวอัดกันแน่นเป็นช่อรูปครึ่งทรงกลมกลุ่มดอกย่อยมีใบรองรับ2ใบ ดอกย่อยมีขนาดประมาณ 1-2 มิลลิเมตรกลีบดอกเป็นสีขาวโคนกลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดสั้นๆโดยจะออกดอกในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนถึงเดือนมีนาคมผลต้นหญ้าลูกข้าวผลเป็นผลสดขนาดเล็กลักษณะของผลเป็นรูปทรงกลมแตกตามขวาง ประโยชน์และสรรพคุณของต้นหญ้าลูกข้าว 1. ตำรับยาพื้นบ้านล้านนาจะใช้หญ้าลูกข้าวทั้งต้นประมาณ2กิโลกรัมผสมกับผักเป็ดแดงทั้งต้น2กิโลกรัมแก่นสลัดไดครึ่งกิโลกรัมมะกรูด30ผลมะนาว30ผลและเกลือพอประมาณนำมาดองกับน้ำสาวข้าวใช้ดื่มเป็นยาแก้โรคผอมแห้ง ขอกล่าวขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมทไทยหากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย